ตอนนี้เราจัดโปรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าโปรตอนนี้ครับพิเศษสุดสำหรับท่านผู้ชม สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม
สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
สี่หมื่นเก้าพัน บาทได้รถคันนี้ไปเลยนะครับ
ได้รถคันนี้แบบนี้ตามนี้เลยฮะ
เออ ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
บ
มพบกันเช่นเคยนะครับผมโอครับโอจากเพจนิสสัน OK-DEE นะครับแน่นอนครับคู่หูต่างวัยมากับน้องตั้ม
ผม ตั้มพันเลอร์จากเพจนิสสัน OK-DEE by ผู้จัดการบอยครับผม
นะครับ เที่ยวที่แล้วเราก็ได้รีวิวนิสสันกระบะนาวาร่านะครับนิสสันกระบะนาวาร่าตัวแต่งซิ่งโหลดนะครับโหลดซิ่งนะครับไปแล้วนะครับวันนี้เราก็ขอนำเสนอเป็นนิสสันอัลเมร่าซึ่งจะมีอะไรที่เร้าใจแปลกใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่วนของนิสสันอัลเมร่าคันนี้นะครับ
อืม ครับผม
มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับในเดือนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษเท่าไหร่ครับน้องตั้มครับ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม
สี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสามารถออกรถคันนี้ได้แล้ว สี่หมื่นเก้าพัน บาทเรามาดูกันครับว่ารถคันนี้ใช้เงินออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรไปบ้างนะครับผม
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นนิสสันอัลเมร่าตัว วี นะครับซึ่งราคาเท่าไหร่นะครับน้องตั้ม
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ครับผมเราเราแล้วรถคันนี้เราได้อะไรมาบ้างครับผมน้องตั้ม
ก็เด่นๆเลยครับพี่โอครับเด่นๆเลยชุดแต่งครับ
ครับผม
lumga ครับ จากสำนักอาโมติสครับ
อืม
ดูดูแบบนี้เลย ดูครับลองดูครับ
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่โอครับ
ขอบขอบจากตรงนี้เลยนะครับคือช่วงหน้านี้ทั้งหมดนะฮะจะเป็นคันชนของอ่าชุดแต่งของ lumga ครับ lumga นะฮะคือหน้าจะดูสูงแล้วมีสง่าราศีมากนะครับคือดูดุดุดันนะครับดูดุดันนะครับนะครับในส่วนหนึ่งก็
อืม ใช่ครับ จาก
จากตรงนี้ครับน้องตั้มตรงนี้คือคือในส่วนของรถรุ่นนี้ซึ่งซึ่งเป็นรถตัว วีตัววี
ใช่ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยรถตัว วี เนี่ยจะไม่มีไฟ
ไฟตัดหมอก
ไฟตัดหมอกใช่แต่เราเนี่ยสามารถทำให้ตัว
อ่าครับ
วี เป็นตัว วี แอลได้
ใช่ครับ
นะครับผม
พวกเราจัดให้ได้ครับจาก
จัดให้ได้ครับมี
ไม่มีกลายเป็นเพิ่มขึ้นมาครับ
ครับผมครับผม
เหมือนกับตัวท็อปเปียบ
ใช่ครับใช่ครับนะฮะสวยนะครับสวยนะครับอ่าเรามาดูอ่าในส่วนของชุดแต่งต่อไปนะครับ
มาครับตามมาครับ
นะครับอ่ามาตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับคือตรงนี้ก็จะเป็นล้อนะครับล้อล้อเนี่ยจริงๆมันเป็นล้อล้อแม็กเดิมนะตั้มเป็น
อืม ใช่ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน
ใช่ใช่มันเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผม
ครับผมอ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่าล้อแม็กปัดเงาครับซึ่งโดยปกติครับอ่าล้อของอัลเมร่าทุกรุ่นนะฮะ จะเป็นล้อสีพื้นสีปกติอ่าทางเราก็จัดให้ฮะ two-tone ไปเท่ๆอย่างนี้เลยครับผม
ทำเป็นปัดเงาปัดเงาเป็นกับปัดเงา
ครับผม
two-tone นะครับซึ่งซึ่งมันจะทำให้
ครับผม
ดูรถนี่นะฮะจะสวยสวยที่ล้อด้วยนะครับถ้าล้อไม่สวยลองนึกภาพลองนึกภาพตามนึกภาพดูถ้ารถเป็นล้อกระทะเนี่ยข้างบนมันแต่งสวยยังไงอะยังไงมันก็ขี้เหร่
อ่า ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
ว่าไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมเนี่ยแต่ถ้าล้อสวยนะบอกตรงถ้าล้อสวยล้อใหม่ล้างล้างยางให้มันดำดำอยู่บ่อยๆเนี่ยรถดูสวยตลอดครับผม
ครับผม เหมือน เราใส่สูทแล้วสวมรองเท้าแตะ
อ่าประมาณนั้นใช่ใช่ใช่นะครับเป็นเป็น
ครับผม
two-tone นะครับแม็กแม็กแท้แม็กจากโรงงานคือเรานิยมให้แนะนำลูกค้าให้ใช้ล้อเป็นล้อแท้นะครับเราจะไม่เปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้เพราะส่วนของล้อแท้เนี่ยคือการคำนวณการติดตั้งในการวิศวะได้วิเคราะห์ออกมาแล้วว่าความเหมาะสมความทนทานซึ่งมันใช้กับรถรุ่นนี้ได้อย่างดีนะครับผมมาดูครับดูต่อไปน้องตั้มมีอะไรอีกครับผม
อืม ครับผม อ่า นี่ฮะ ชื่อสำนักแต่งนะครับ ก็คือ Amortis อ่า ครับผม
นี่นะฮะโอ้มีเป็นมีมีตัวหนังสือนูนขึ้นมานะครับ
ฮะ ใช่ครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เป็นตัวหนังสือนูนครับ
อ๋อ ครับผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นสติ๊กเกอร์อ๋อมันเป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมานะครับ
อืม ใช่ฮะ
อ่า
ผม นี่ฮะ สิ่งที่เราจะได้จากอ่าโปรนี้นะฮะ
ครับผม
ก็อันนี้เป็นสเกิร์ตด้านข้างฮะ ลองดูครับลองดูงานเขา
อ๋อ สวยน้องตั้มสวย
งานละเอียดจริงๆนี่ฮะ
งานละเอียดนะครับโอ้โหมีตัดมีปกติถ้าสเกิร์ตเนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นนะ ถ้าเป็นสเกิร์ต คือถ้าดำก็ดำเลย แล้วบางทีถ้า ถ้ามันแดงหรือแดงก็แดงเลยสีขาวก็ขาวเลยแต่ของอโมทิสเนี่ย
อ่าใช่ครับ
คือเขาออกแบบมาได้ลงตัวมาก
อืมใช่ครับ
สุดยอด คือตัวนี้ ขอบล่างจะเป็นสีดำนะครับในตัวของสเกิร์ตเนี่ยคิ้วบนคือจะตัดกันเป็นสองสีคือสีขาวกับดำอยู่ในสเกิร์ตตัวเดียว ในสเกิร์ตในสเกิร์ตแผ่นเดียวนะครับครับผม
ใช่ฮะ ขึ้นมาหน่อยครับ เป็นคิ้วขอบประตูครับผม จัดให้เหมือนกันครับ เนี่ยครับ ลองสังเกตครับ ดำขาว ดำขาวครับแพนด้าสไตล์ครับผม
อืม สวยครับสวย ก็มาดูใกล้ๆลายคอบบ้าครับ
Kevlar ครับพี่
เคป Kevlar ครับตัดทิ้งด้วยนะครับ
คลิปฉลาม
โอ้โห
อ่า อันนี้ว่าเป็น
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ปกปกติจะไม่มีฮะ อันนี้เราก็จัดให้เหมือนกัน ครับผม นี่ครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย นี่ครับ เรามาดูชุดแต่งของ Lumga ครับ ตัวนี้ครับ สามท่อคล้ายๆอ่าพวกสไตล์
โอ้โหน้องตั้ม โอ้โหนี่สุดยอดน้องตั้ม
อืม
คือท่อเดียวเราไม่พูดถึงครับมีท่อท่อท่อนะครับสามท่อครับ
จัดให้ฮะสามท่อครับ
สวยงามมากสวยงามมากคือดูแล้วเหมือนรถรถที่อยู่ในสนามแข่งนะครับ
อืม ใช่ครับ ออกออกแนวพวกเอ่อ
สามสามท่อนะครับ
ซุปเปอร์คาร์น้องๆซุปเปอร์คาร์ครับผมก็คือดีไซน์ของ
ครับ ซึ่งซึ่ง
Amortis เนี่ย
อ่า
คือผมยอมรับอย่างว่ามันเอ่อดุดันจริง
อ่า
อืมแต่งแล้วแบบสไตล์นึกให้นึกถึงซุปเปอร์คาร์ได้
คือคือ อ่าใช่ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะถ้ามองไกลๆมันจะสวยมากนะตั้มนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
อืม คือเขาให้ใส่รายละเอียด
ชุดชุดนี้มาพร้อมกับชุดชุดแต่งใช่ไหมครับชุดแต่งสเกิร์ต
งาน ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือสเกิร์ตหลังครับผม
สเกิร์ตหลังมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะฮะ
ทั้งหมด ห้า ชิ้นครับพี่โอครับ
อ๋อห้าชิ้นห้าชิ้น
ครับผมนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์
โอ
อ่าที่ทางลูกค้าเลือกครับผม
้ โฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวมากสุดยอดสุดยอด
ครับผม
ครับผมได้อะไรอีกครับตั้ม
ครับผมก็นี่ครับสปอยเลอร์ครับคือชิ้นที่
อืม
ห้า แล้วก็
ครับ
อ่าเรามาดูสังเกตครับ สังเกตฟิล์ม สังสังเกตฟิล์มรอบคันดู ด้านหน้าครับด้านหน้าคือจะเป็นฟิล์มแบบอ่าลูกค้าสั่งพิเศษอ่าจะเป็นฟิล์มออกเขียวๆหน่อยปกติฟิล์มมันจะดำมืด
นี่เหรอ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้จะดูจะดูข้างหน้าจะดูดูดูสว่างนะครับส่วนบานหลังเนี่ยคือบานหลังเนี่ยคือบานหลังจะดูดูมืดซึ่งซึ่งเป็นเป็นการแต่งรถแบบ
อืม อ่าครับผม
มีมีมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
ครับผมมันสไตล์พวกยุโรปครับพี่ยุโรปอ่าห้องผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยคือเขาจะทำพยายามให้เห็น
นะครับ ครับ อ่า คือข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยคือคนละอย่างนะครับคนละอย่างสวยงามมากครับผมแน่นอนครับอโมทิสตรงนี้เป็นหนังสือนูนขึ้นมาสวยงามมากสุดยอดนะครับโอเคครับน้องตั้มแล้วข้างในเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ อืม ครับผม อ่าลองเปิดเข้ามาชมนะครับขออนุญาตนะครับตามเข้ามาครับ
เราได้อะไรอีกจากครับจาก
ชึบ
อ้าว
อ่า นี่ครับผมก็เป็นเขาเรียกเบาะหนัง red wine ก็คือ ภายในนี่คล้ายๆกับเบาะหนังพวกเอ่อสีแดงเบนซ์นะฮะเขาเรียกว่าแดงเบนซ์อืม เนี่ยครับลองดูลองเข้ามาดูการเดินตะเข็บ งานของเขาครับเนี้ยบจริงสำนักนี้ผมขออนุญาตเข้าไปนั่งนะครับผม อ่า ชึบเนี่ยครับผม
โอ้โห
ตัวอ่าอเมร่าวีครับ
สวยสวยครับสวย
จัดให้เต็มครับ
สุดยอด
อันนี้เป็นกล้องบันทึกภาพแบบติดกระจกที่ทางลูกค้า
อืม
request อ่าก็คือเขาชอบแบบบานใหญ่ๆมองเห็นทั้งถนน สองสามเลนนี่เห็นหมดครับผม แล้วก็สำหรับคันนี้ครับอัลเมร่ารุ่นรองท็อปอยู่แล้วเราทราบกันอยู่แล้วจะมีกล้องรอบคันอ่ากล้องรอบคันนี้เรา แสดงบนจอกลาง ครับพี่โอ
แล้วก็คือจอจอนี่ขนาดกี่นิ้วครับ
อ่าจอนี่เจ็ดนิ้วครับผม
เจ็ดนิ้ว
ใช่ครับผม
อ๋อมันมันรองรับอะไรได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็คือรองรับอ่า เฉพาะ Apple CarPlay ครับผมสามารถอ่าฟังเพลงดูแผนที่ได้บนนี้ใช้
อืม
Google Map บนนี้ได้เลย
อืม
อืมครับผม
ในตัวในตัวคอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับก็จะตัดด้วยสีแดงเหมือนกันซึ่งซึ่งจะ match กับเบาะเบาะหนังตรงนี้นะครับผมส่วนคอนโซลขอบของหน้าจอนี่
อืม นี่คือเราเปลี่ยนให้ทางลูกค้าหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่เราเปลี่ยนให้ทางลูกค้าหมดคือคือก็จะเป็นสีแดงสีแดงตัดกับคอนโซลข้างบนเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับซึ่งสีคือแน่นอนครับคือแดงตัดดำแล้วก็ขาวตัดดำเนี่ยคือแต่งที่ไหนก็ขึ้นที่นั่นนะครับผม
อืมครับ
ยืนยันเช่นเดิมนะครับรถคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท ชุดแต่งได้ตามที่ผมพูด หนึ่งสเกิร์ตนะครับ สองสเกิร์ตห้าชิ้นห้าชิ้นมีสปอยเลอร์หลังนะครับ
อืม
สอง อ่าแม็กปรับเงา
อืม
สามครีบฉลามเมื่อกี้ลืมพูด
อ่า
สี่เบาะหนังนะครับนะครับห้า กล้องบันทึก
อ่า
ขาดไม่ได้นะครับรถสมัยนี้ต้องมีกล้องบันทึกนะครับ
ครับผม
ขาดไม่ได้จริงๆเอ่อเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็มานั่งเถียงกันไม่ได้ฮะเดี๋ยวนี้ต้องต้องมีทุกคันผมผมขอเน้นย้ำเลยครับ
อืม ใช่ครับ
ทุกทุกคันของรถทุกคันทุกวันนี้ต้องมีกล้องบันทึกนะครับจะถูกจะแพงยังไงติดไว้ก่อนนะครับในส่วนของวันนี้เราก็ได้รีวิวรถนิสสันอัลเมร่าย้ำเช่นเดิมนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ของแต่งของแต่งได้ตามที่
ใช่ครับ
ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม
อืม
นะผมน้องตั้มมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
นิสสันครับ นิสสัน OK-DEE นะครับนิสสัน เอส เค ชัวบางบัวทองนะครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ